แล้วมีผู้หญิงมาด้วย
แล้วไปยืนตรงนั้นทำไม
ผมมาสมัครทหารครับ
ผู้หญิงก็เป็นได้เหรอทหารน่ะ
เป็นได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
ก็มาสมัครทหารสิวะ
ที่นี่ไม่มีอะไรให้มึงกินหรอกไปที่อื่นเลยไป
เฮ้ยมึงปากดีมันจะมากเกินไปแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
เผ็ดมากไอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันอยากกินพริกหยวกใส่พริกไทย
เรื่องของกู
พริกหยวกอย่างเดียวหมูไม่เอา
เหรอ แล้วก่อนพริกหยวกใส่พริกไทย
อะไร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 
ออกไปเลย
ออกไปเลยคณะนี้คณะใคร
คณะเบียมมา
เบียมมั้ง
เอาบีเอ็มรับรางวัลนะนี่ทางฝั่งพิพาทบีเอ็มรับรางวัล
ไป
นี่รางวัลนะ
อย่า
น้องปอยมอบให้นะครับน้องปอยเขาเอาพี่ปอยเขามอบให้ว่า
ปอย
หลังเวทีก็ปวดหัวพอแล้ว
อ่ะพี่ปอยก็ถูกหวยเหรอ อ๋อให้
ผมมาสมัครทหารครับ
ไปเลยไปเลย แล้วพาเมียมาด้วยพี่ มีที่ไหนมาสมัครทหารเอาเมียมาด้วย
อิจฉาไงว่าไม่มีเมียคนอื่น
ไม่ได้อิจฉาเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
เอาทุกคนโปรดทราบบัดนี้จ่าไทยเดินทางมาถึงแล้ว พบกับดาวตลกน้องบานลูกท่าเรือนะครับพี่น้อง โอ้โห เอ๊ะ
กางเกงจ่าเนาะ โอ้โห นาทีกูเห็นนะตูดใช่ไหม
โอ้ยอยู่ในความสงบ
ไอ้เบล
ว่า
เราก็แซวซะเยอะเลยที่ไหนได้เขาเป็นเจ้าภาพนะเนี่ย
จ้าไอ้พ่อเขานั่งที่เจ้าภาพ
จ่ารับรางวัล
เอารางวัล
จ่าขออนุญาตรับรางวัลครับ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับสำหรับท่านเจ้าของรางวัลนะครับ
ไอ้ตูดเนี่ยเขามีแต่ปล่อยลมออกไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
แล้วมันสูดกางเกงเข้าไปได้ไงวะ
สงสัยว่ะ โอ้โหได้นั่งสมัครทหาร
เป็นดาวตลกตูดหนู
ทุกคนอยู่ในความสงบนะวันนี้จ่า ไปใครครับ ผู้สี่จ่าถามไปใครครับ
เนี่ยจ่าดุเมียอีกแล้ว ดุเมียตลอด
ดูคนเชียร์
และเป็นไงจมูกโด่งทั้งผัวทั้งเมียเลย ขอบคุณครับ
ทุกคนอยู่ในความสงบ
จ่าดุน่าดู
จ่าขออนุญาตถอดหมวกออกนะ
อะไรนะ
ขออนุญาตถอดหมวกออก
ครับ
มันล้างปากจ่าไงไม่รู้
เขาเรียกหมวกหมวก
หมวก
ไหนลองพูดหมวก
หมวก
ไม่ชาร์จหมวก
หมวก
จะมาหมกไหนเล่า
ล้างปากจ่าขออนุญาตครับ
ถอดเลยครับจ่า
ผมว่าควรจะถอดตั้งนานแล้วแหละ
ถอดยัง
โล่ง เอาคนไหนที่จะมาสมัครทหารในวันนี้ เดินหน้าออกมาเลย